ครับภาคสอง ไข่น้ำแดน เดี๋ยวไปเอาภาคนี้เอาไปลงเพลง
อาหารไทย มันเป็นอะไรขี้แตกไม่รู้อ่ะขี้แบบเป็นน้ำน้ำเหม็นเหม็นดำๆอ่ะ2
ใคร
วันแล้วน่ะ
ไปกินอะไรอ่ะ พาไปหาหมอวันนี้
ข้าวปกติ ควรเป็นลำไส้เหรอ
เดี๋ยว กลัวลำไส้อักเสบเที่ย
แต่มันก็ไม่ซึมนะ
ดึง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  ภาคสอง
หงายท้อง
มีวนมีวนมีวน เอ้า
ดึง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 
มีวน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 แหม นั่นน่ะ เอ้า
อ่ะหมุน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 เร็ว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 หมุนเร็วหมุนเร็วหมุนเร็วอ่ะหมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนหน่อย อ่ะหมุนหมุน
หันมาทางนี้เลย
หมุนหมุนหมุน หมุนหมุน เร็ว
เอ้า
หมุนเร็ว หมุนหมุนทางนี้ทางนี้
ไอ้น้ำ
เร็วเร็วอย่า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  ว้าหมุนเร็วหมุนเร็วหมุนเร็ว ว้าว้า ว้าว้าว้า